สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับกับ Toyota Altis นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถ daylight จะติดเลยนะครับ เป็น Audi Style นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ขอทางครับ ตัวไฟเลี้ยวจะเป็น turn running นะครับ ตัวนี้นะครับ double projector นะครับ ที่ไฟต่ำและไฟสูงนะครับ ที่ไฟต่ำนะครับ ใส่เป็น projector นะครับ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ที่ไฟสูงนะครับ ใส่เป็น projector นะครับ อ่า นี่นะครับ ไฟต่ำครับ ฟังก์ชันจะเป็นติดสอง diff สี่นะครับ ยกไฟสูงครับ นี่นะครับ ยกไฟสูง ไฟสูงจะติดมาด้วยนะครับ แล้วไฟต่ำก็ยกด้วยเหมือนกันนะครับ เป็น bi-xenon นะครับ นี่ดูแสงหน้าตัวรถนะครับ อันนี้เป็นแสงนอกตัวรถนะครับ สูงครับ เส้น cut off คมๆนะครับ แสงเข้มนะ ไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ